สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับญาติธรรมผมพูดผิดนะครับเมื่อกี้ขอโทษขออภัยญาติธรรมด้วยนะครับเนาะ ตาลงบอกว่าว่าอยู่สิบเจ็ดมันค่ำแล้วนะครับ พูดไปพูดมา พูดผิดนะครับเนาะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้ธุดงค์มาถึงแล้วนะครับ โรงเรียนชัยปราการนะครับหลวงตาท่านพักจำวัดที่โรงเรียนชัยปราการ นะครับเย็นนี้ก็ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นได้นะครับ นี่
ข้างหลังก้มเข้ามาใกล้ๆหลวงตาหน่อยครับข้างหน้าไม่ต้องนะ
นักเรียนเยอะมากครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่หกเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ข้างหลังเข้ามาใกล้ๆหลวงตาครับข้างหน้าไม่ต้องขยับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงแล้วนะครับโรงเรียนชัยปราการท่านจะพักจำวัดที่นี่นะครับเนาะก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ญาติธรรมท่านไหนอยากจะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น อ่า ได้เลยนะครับตอนเย็นเวลาหกโมงเย็นพี่น้องญาติธรรมก็มาสักห้าโมงกว่าๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าหกโมงเช้าหลวงตาท่านจะรับบิณฑบาตเช้าที่โรงเรียนชัยปราการ นะครับสวัสดีครับผม <laughs> แล้วก็เจ็ดนาฬิกานะครับหลวงตาท่านหลังจาก
แถวหลังขยับ
ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ ท่านก็จะจาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนชัยปราการมุ่งหน้าไปยัง
ท่านเคาะไม่ถึงนั่นเห็นไหมเคาะไม่ถึงแล้ว
อำเภอฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูนะครับก็มารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่น นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านในโรงเรียนนะครับ
ถอดหมวกนะครับ น้ำยกได้ยกนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กข้างหลังเลื่อนมาอีกแล้วเลื่อนมาอีกแล้วหลวงตาข้อหัวไม่ถึงนี่มามาใกล้ๆเลย อ่าขยับมาใกล้ๆครับ เลื่อนมาอีกนะครับ
น้ำยกไหวก็ยกเลยครับ
ซึ่งเด็กๆที่โรงเรียนนี่เป็นพันกว่าคนนะครับ
ยกไหวยกครับ ข้างหลังเขามาใกล้ๆมาเรียงทางนี้
มาเรียงหน้าเรียงที่เลย นี่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์นะครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะครับ
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ โรงเรียนชัยปราการนะครับ
เอาหลวงตาจะขึ้น ออกมาเลยออกมาเป็นร้อยออกมาเป็นร้อยออกมา มีมีการทำวัดเย็นร่วมกับหลวงตาเดี๋ยวมีอยู่ครับมีอยู่
ทำวัด
ตอนเช้าใส่บาตร ก็คือมีการทำวัด ตอนเช้าใส่บาตรที่โรงเรียนไชยปราการ ถูกต้องถูกต้อง ทั้งวัดเช้าวัดเย็นทำที่โรงเรียนไชยปราการทั้งหมด
โอ้พี่น้องญาติธรรมเยอะมากครับ
แจ้งวันพรุ่งนี้ให้ รถมอเตอร์ไซค์
ครับตอนนี้หลวงตาท่านได้ได้พักนะครับเนาะถึงที่หมายแล้วนะครับญาติธรรมหลวงตาท่านพักแล้วนะครับไม่ได้เดินต่อแล้วนะครับวันนี้ นะครับแจ้งญาติธรรมเนาะ แจ้งญาติธรรมที่รอหลวงตาด้านหน้านะครับว่า ในขณะนี้หลวงตาท่านพักแล้วนะครับที่โรงเรียนชัยปราการก็คือพักพักจำวัดเลยนะครับไม่ได้เดินนะครับวันนี้หยุดเดินแล้ว นะครับ ญาติธรรมท่านไหนที่รออยู่ด้านหน้านะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับเย็นนี้สวดมนต์ธรรมเย็นนะครับที่โรงเรียนชัยปราการได้เลย นะครับ โรงเรียนชัยปราการนะครับ อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ ด้านในนะครับโรงเรียนนะครับชัยปราการที่ผมได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมกันขณะนี้ นี่นะครับเนาะ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับด้านในนะครับเนาะ ก็ ลานธรรมจะอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูลานธรรม วันนี้ก็น่าจะรองรับญาติธรรมได้เยอะอยู่นะครับ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนฟังนี่
<laughs> มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาเก็บภาพบรรยากาศ
ขยาวขยาวอันนี้ออกไปนะ
นะครับขณะนี้อยู่ในบริเวณด้านในโรงเรียนชัยปราการนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย จุดที่จะสวดมนต์ธรรมเย็นเย็นนี้นะครับ ว่า อ่าสวัสดีพี่ <laughs> ได้อะไรบ้างนี่ได้ขนม
ได้ขนม
ได้ขนมรองท้องเนาะพี่เนาะครับผม
จิตอาสา
ครับผมนะครับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดสวดมนต์ธรรมเย็น นะครับจะเป็นจุดสวดมนต์ธรรมเย็น ก็น่าจะ เต็มบริเวณนี้แน่นอนครับ นะครับน่าจะเต็มบริเวณนี้แน่นอน นะครับอย่างเช่นตำบลแม่นะนะครับเทศบาลตำบลแม่นะนี่ก็ โอ้ญาติธรรมมาเยอะมากครับโรงทานก็เยอะพี่น้องก็เยอะนะครับ จุดนี้ก็ได้ยินแว่วๆว่าโรงทานก็น่าจะเยอะนะครับนี่ สถานที่ เหมาะนะครับสำหรับญาติธรรมที่มาร่วมสวดมนต์ธรรมเย็นนะครับเนาะ อ่ะ นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับเนาะพรุ่งนี้ ฝางนะครับพรุ่งนี้หลวงตาถึงนะครับพี่น้อง อ่าอยู่ทางอำเภอฝางนะครับพรุ่งนี้ถึงแน่นอนครับ นะครับนี่ก็เป็นบริเวณด้านในเนาะ ที่ผมได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมกัน อันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วญาติธรรมครับ ซึ่งตอนนี้หลวงตาท่านก็จะได้พักนะครับท่านได้พักเนาะ ท่านได้พักเพราะว่า อากาศร้อนมากแล้วก็พี่น้องก็จะเยอะเยอะมากนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีครับผม